NBT 11 ทีวีอีสาน
ตอนนี้รัฐบาลนะคะเขามีการขยายเวลาโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาค่ะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในช่วงหน้านะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
เอาก่อนอื่นค่ะ ถ้าจังสันเดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมเนาะไปที่จังหวัดอุดรธานีก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประทานความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน ประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋อง ขนมแห้งและอื่นๆ มอบแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกร ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายจำรัดกังน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และนายอำเภอจำนวน 11 อำเภอค่ะ เข้ารับมอบสิ่งของพระราชทาน เพื่อนำไปมอบให้แก่ ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบโรคสุกรในพื้นที่ 12 อำเภอของจังหวัดอุดรธานี เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจำนวน 100 รายค่ะ
โดยนายจำรัดกังน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่ 12 อำเภอ ที่ได้รับผลกระทบ กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระเมตตาต่อเกษตรกร และทรงพระกรุณาพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้ให้แก่เกษตรกร ผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ อย่างความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะ
จังหวัดอุดรธานีมีผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่ 12 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองอุดรธานี 18 ราย อำเภอกุดจับ 19 ราย อำเภอพิบูลรักษ์ 3 ราย อำเภอน้ำโสม 10 ราย อำเภอบ้านดุง 18 ราย อำเภอกู่แก้ว 2 ราย อำเภอเพ็ญ 2 ราย อำเภอกุมภวาปี 7 ราย อำเภอศรีธาตุ 2 ราย อำเภอนายูง 1 ราย อำเภอโนนสะอาด 10 ราย และอำเภอประจักษ์ศิลปาคม 8 ราย จำนวนสุกรที่สงสัยว่าติดเชื้อและถูกกำจัดจำนวน 4,000 ตัวด้วยกันค่ะ